อย่าลืมกดกระดิ่งและกดติดตามช่องแต้ม
เซน
ในปี สองพันยี่สิบสอง ปีที่ไม่สงบสุขโลกก็ได้พบกับเหตุการณ์ที่ทำให้ไม่สงบสุขยิ่งขึ้นไปอีกเมื่อจู่ๆโลกก็ได้เจอกับเหตุการณ์เศษอุกกาบาตจำนวนมากพุ่งชนโลกแม้เศษอุกกาบาตพวกนี้จะไม่สามารถทำลายล้างโลกได้ในทันทีแต่มันก็ทำให้โลกได้รับความเสียหายอย่างมหาศาลมนุษยชาติพยายามตอบโต้รับมือกับอุกกาบาตพวกนี้อย่างสุดความสามารถไม่ว่าจะเป็นประเทศสกึมเดซิกะ
ยิงยิงยิงมันเข้าไปถล่มอุกกาบาตพวกนั้นให้ได้ ยิงยิงยิง
ประเทศจีน อุกกาบาตเจ้าจะรับมือเพลงหมัดทลายหินผาของข้าได้หรือไม่กันนะ <laughs> ประเทศอเมริกา
อเวนเจอร์ เอ็กซัมเบอร์
ประเทศญี่ปุ่น บัดนี้โลกได้สูญเสียวีรบุรุษไปมากมายแต่ทว่าโลกก็ยังไม่หมดสิ้นความหวังเพราะโลกยังมีสองอัจฉริยะจากประเทศไทยและเกาหลีอยู่อ่ะอ่าออกโตเค
ฮะ
ออกโตเค
อะไรนะ
ทำยังไงดี
ก็พูดไทยได้นี่หว่ามีอะไร
อุกกาบาตขนาดใหญ่กำลังพุ่งชนโลกในอีกหนึ่งชั่วโมงข้างหน้านี่
แล้วใหญ่แค่ไหนอะ
เอออะอุกกาบาตรอบนี่มีเส้นผ่านศูนย์กลางแปดสิบล้านกิโลเมตรเลยล่ะครับ
บ้าบ้านะนั่นนั่นมันใหญ่มากเลยนะนั่นนะ
เว้ขืนลูกนี้พุ่งชนโลกคราวนี้โลกได้แตกของจริงแน่ๆครับนาปืดา
เฮ้ย <laughs> นายลืมแล้วเหรอด็อกเตอร์แต้มว่าเราคิดวิธีรับมือกับเหตุการณ์พวกนี้เอาไว้แล้ว
อะจริงสิเรามีสิ่งนั้นนี่นะ
ใช่แล้วเราสามารถสร้างปืนแกมมาพารามอเตอร์พลัง burst ระดับกาแล็กซี่ทางช้างเผือกกระบอกนี้ได้สำเร็จแล้วยังไงล่ะด้วยอานุภาพของปืนกระบอกนี้เราจะสามารถยิงทำลายอุกกาบาตนั้นระเบิดก่อนที่มันจะพุ่งชนโลกได้เฮ้ยทีนี้ก็ช่วยบอกพิกัดที่อุกกาบาตลูกนั้นจะตกลงมาให้หน่อยสิ
เออพิกัดก็ เอส เอส เอ็น ไอ ห้าศูนย์เจ็ด
ว่ายังไงนะพิกัด เอส เอส เอ็น ไอ ห้าศูนย์เจ็ดอย่างนั้นเหรอ <laughs> โลกจบสิ้นแล้วทุกอย่างพังหมดไกลขนาดนั้นฉันวิ่งไปไม่ทันหนึ่งชั่วโมงแน่
อืมงั้นก็ขับรถไปตะบึนบึน
แบบนั้นก็ไม่ไหวหรอกรถของฉันมันหนืดเร่งไม่ขึ้นแล้วเพราะไม่ได้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องมานานแถมไม่รู้ว่าเปลี่ยนเครื่องแล้วเครื่องจะกลับมาฟิตเหมือนเดิมไหม <laughs> โลกใบนี้จบสิ้นแล้วล่ะ
เฮ้ เรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วงเอาสิ่งนี้ไปใช้ซะ
น่ะ นี่มั ก
สิ่งนั้นก็คือน้ำมันเครื่องระดับเทพและเป็นอันดับหนึ่งของประเทศเกาหลี เอส เค ซิก น้ำมันเครื่องแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ผลิตจากโรงกลั่นน้ำมันที่ใหญ่ที่สุดในทวีปเอเชีย ใช้ปุ๊บเครื่องฟิตปั๊บขับพุ่งเหมือนได้รถใหม่ ไปซะด็อกเตอร์แวนจากประเทศไทย นายเป็นคนเดียวที่จะช่วยโลกใบนี้ได้ไปเป็นฮีโร่ซะ อันยองมาเซโย
ว้าวเข้ามาเลยไอ้อุกกาบาตยักษ์ เฮ้ย ฮีโร่อย่างนั้นเหรอเปล่าเลยถ้าฉันไม่ได้นายช่วยฉันก็คงช่วยโลกใบนี้ไม่ได้แน่ขอบใจนะแต้มฮยองซอกและก็ขอบคุณ เอส เค ซิก มากนะที่มาเป็นสปอนเซอร์เอ้ยที่ช่วยเติมเต็มน้ำมันเครื่องในรถฉันจนฉันเดินทางมาถึงได้ทันเวลาเอาแล้วนะระเบิดไปซะไอ้อุกกาบาต เอ๋ <laughs> มัวแต่รีบออกจนลืมหยิบปืนออกมาด้วยเลยขี้ลืมจังแฮะเรา
ถึง เอส เค ซิก จะช่วยโลกไม่ได้แต่ว่ามันช่วยรถของคุณได้คิดถึงน้ำมันเครื่องให้คิดถึง เอส เค ซิก
แล้วหาซื้อได้ที่ไหนล่ะ
สามารถหาซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่าย เอส เค ซิก กว่า สองพัน แห่งทั่วประเทศหรือสงสัยอะไรก็เข้าไปถามที่ Facebook เอส เค ซิก Thailand ได้เลยครับผม ดูการ์ตูนจบก็อย่าลืมกดติดตามพวกเราช่องแต้มเซนด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่พวกเราลงทุกวันเสาร์ลง YouTube สิบโมงเช้าส่วน Facebook เราลงทุกห้าโมงเย็นสะกด T A M Z E N แต้มเซน